สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho99 นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายน ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนมิถุนายน 2568 นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะเริ่มอ่านคำทำนายเนี่ยต้องบอกก่อนทุกครั้งเลยนะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยรวมคือการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือบางทีเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับชีวิตคุณเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยมีวิจารณญาณในการรับชม มีสติในการรับฟัง ใช้ชีวิตที่อยู่กับความเป็นจริงที่คุณกำลังประสบพบเจอ อย่าเชื่อหรืองมงายจนมากเกินไป แล้วก็สถานการณ์เหตุการณ์นะคะ มีโอกาสการสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็นไวเวอร์ซ่าเกิดขึ้นได้ด้วย เพราะฉะนั้นโปรดมีวิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูให้กับคนโสดชาวราศีตุลลัคนาตุลก่อนเลย ว่าความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุล คนโสดเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยคือการที่มีโอกาสใหม่ๆ มีอะไรใหม่ๆดีๆเข้ามาในชีวิตนะ แล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยเป็นไพ่เด็กดาบนั่นหมายความว่าคนคนนั้นเนี่ยมีความเป็นเด็กกว่าคุณ หรืออาจจะมีอายุน้อยกว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลที่เป็นคนโสดนะคะ แต่ที่แน่ๆเลยคือเหมือน ตัวเขาเองเนี่ยการเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาเล่นๆนะ ถ้าขึ้นมาเป็นไพ่เด็กดาบคือเขาก็มองหาความจริงจัง หรือมองหาการเติมเต็มในเรื่องของความสัมพันธ์ชีวิตรักชีวิตคู่เช่นกัน และเท่าที่ดูแล้วเขาจะเป็นคนที่พยายาม present ให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลเห็นว่าเขาสามารถเป็นอนาคตให้กับคุณได้นะ เขาสามารถสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้นะ หรือว่าสามารถเป็นที่พึ่งให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลได้นะ แต่ทีนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่าไพ่ในตำแหน่งปัญหาเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดถ้วย ก็แสดงว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยเวลาที่จะมีความรักเนี่ยคุณมักคิดเยอะหรือเลือกไม่ถูก แล้วก็ดูเหมือนกับว่าการเริ่มต้นนี้เนี่ยเรามองว่าตัวชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยจะค่อนข้างกังวลใจในเรื่องของอายุหรือความต่างกับพื้นฐานครอบครัวค่อนข้างมากด้วย หรือว่ามีความกังวลใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวตนของเขาอะค่ะค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นคนโสดชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ดูเหมือนกับว่าคนที่เป็นคนที่ไม่ชัดเจนเนี่ยน่าจะเป็นตัวชาวราศีตุลลัคนาตุลเอง ก็เรียกง่ายๆว่าคนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่ดี แต่ว่ามีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ ถ้าไม่ใช่เชื้อชาติสัญชาติ หรือการนับถือศาสนาก็จะเป็นเรื่องของอายุค่ะ ที่มันทำให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยก่อนที่จะตัดสินใจคบอาจจะต้องคิดเยอะคิดมากคิดหนักนิดนึงค่ะ แต่ถ้าถามว่าลึกๆอยากเลือกไหมเรามองว่า คุณอยากเลือก มีโอกาสได้เจอคนถูกใจนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีตุลลัคนาตุล คราวนี้เรามาดูให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลลัคนาตุลเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ในอดีตที่ผ่านมาคนที่มีประเด็น ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่6ดาบ 6ดาบคือความสัมพันธ์ที่ถอยห่างออกมาแล้ว ตัวชาวราศีตุลเนี่ยก็ดูเหมือนพยายามที่จะ move on พยายามที่จะก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาหรือว่าความสัมพันธ์นี้ออกมา เรามองว่าการถอยออกมาของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ง่ายเลย แล้วก็เท่าที่ดูแล้วไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Wands มันเป็นการ move ออกมาในรูปแบบที่ มันจำเป็นต้อง move อะมันจำเป็นต้องถอยออกมา มันไม่สามารถอยู่กับความสัมพันธ์นั้นได้ เพราะว่าไพ่เด็กไม้เท้านั่นหมายความว่าการที่อยู่ในความสัมพันธ์นั้นมันมีแต่ทำให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจหรือว่าเกิดความไม่สบายใจจำเป็นต้องเดินออกมา ซึ่งถ้าถามว่าเพราะสาเหตุอะไรไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดดาบนั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่ในอดีตนั้นมันเหมือนกับว่าคุณเป็นแค่คนในความลับไม่สามารถเปิดตัวไม่สามารถเปิดเผยได้แต่ เขาดันไปเปิดตัวให้ไปดันไปเปิดตัวหรือว่าดันไปทำให้คนอื่นรับรู้ว่าเขาเนี่ย มีการพูดคุยกับใครอีกคนหนึ่งนะที่ไม่ใช่ชาวราศีตุลลัคนาตุลซึ่งมันทำให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลน่ะอยู่กับความรู้สึกดาวอยู่กับความรู้สึกแย่อยู่กับความรู้สึกที่เหมือนถูกหักหลังมันมีทั้งความรู้สึกโกรธแล้วก็มีความรู้สึกเจ็บปนไปด้วยในช่วงอดีตที่ผ่านมามันเลยทำให้ชาวราศีตุลต้อง move ออกมาและเท่าที่ดูแล้วเนี่ยคนที่มีประเด็นเนี่ยก็คือมันเป็นฟีลอกหักแบบเต็มที่แหละจากไพ่ที่ขึ้นมามันมีแต่ปัญหาอุปสรรคความเจ็บแค้นเคืองโกรธภายในใจความไม่พึงพอใจเพราะว่า ตัวชาวราศีตุลลัคนาตุลน่ะ คุณรับเขาได้ทุกเรื่องเลยคุณพยายามยอมรับความเป็นตัวตนของเขาพยายามแบ่งเวลาให้กับเขาแล้วก็คุณรู้ดีว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากแต่คุณก็ยังพยายามที่จะยอมรับความเป็นเขาก็คือรักเขาอะแต่สุดท้ายมันเป็นฟีลของการถูกหักหลังและไพ่ใต้สำรับลึกๆเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ King of Cups นั่นหมายความว่า คุณรู้แหละว่าเขาเจ้าชู้อะแต่คุณคิดว่าคุณสามารถที่จะซื้อใจเขาได้หรือว่าจะทำให้เขาหยุดได้แต่สุดท้ายเขาก็หยุดไม่ได้มันก็มีการปันใจกับคนอื่นอยู่ดีคราวนี้เรามาดูสถานการณ์ณปัจจุบันของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ว่าสถานการณ์ณปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ณปัจจุบันนะคะของความสัมพันธ์ของคนที่มีประเด็นชาวราศีตุลลัคนาตุล ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Wands กับไพ่ควีนถ้วย เรามองว่าชาวราศีตุลน่ะก็คือไม่ไล่ตามแล้วอ่ะคุณเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ แต่ในขณะเดียวกันที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ เขาคนนั้นกลับมีการติดต่อกลับเข้ามา ซึ่งมันทำให้ ชาวราศีตุลต้องอยู่ในภาวะที่เป็นควีนถ้วย ควีนถ้วยคือคนที่ คิดเยอะคิดมาก ฟุ้งซ่าน แล้วก็ อยู่กับความรู้สึก กึ่งกึ่งดาวนิดนึงอ่ะถึงแม้จะพยายามบอกให้ตัวเองรักตัวเองให้มากขึ้น แต่ก็ยังมีความรู้สึกแย่อยู่ และในสถานการณ์ณปัจจุบันนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยคือเรามองว่าชาวราศีตุลพยายามปิดกั้นหัวใจตัวเอง ก็คือยังไม่พร้อมรับสิ่งใหม่ ๆเข้ามา แล้วก็ไม่พร้อมที่จะคุยกับคนเก่าด้วยไพ่ Five of Wands คือการปิดกั้น หรือบางคนอาจจะไปบล็อกเขาด้วยนะ เหมือนกับว่าต่อให้เขาพยายามติดต่อมาชาวราศีตุลก็คือพยายามที่จะไม่คุย พยายามที่จะปิดทุกช่องทางในการติดต่อ แต่ถ้าถามว่าหยุดคิดมากได้หรือยังไพ่ Seven of Cups เนี่ยจริงๆมันเป็นไพ่ที่ บ่งบอกถึงความฟุ้งซ่าน การคิดการจินตนาการที่มันฟุ้งไปหมดณเวลานี้ค่ะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี่ยเรามองว่า มันปิดได้แค่ช่องทางการติดต่อ แต่ว่าความคิดของชาวราศีตุลยังคงฟุ้งซ่าน แล้วก็ยังรู้สึกแย่ ยังรู้สึกเหมือนกับว่าตอนนี้มันอยู่ในสภาวะที่อยู่คนเดียวแทบจะไม่ไหวเหมือนกันไพ่ใต้สำนึกลึกๆนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งเหรียญในใจลึกๆ ชาวราศีตุลแอบมีการคาดหวังว่า จะมีสิ่งใหม่ๆที่ดีเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีมากขึ้นไหม แต่ว่ามันยังเป็นแค่ไพ่ใต้สำรับเนาะนั่นแสดงว่าสิ่งที่คุณคาดหวัง แต่ยังไม่ใช่ความเป็นจริง ความเป็นจริงก็คือคุณปิดกั้นหมดทุกอย่าง คนใหม่ก็เข้ามาไม่ได้ คนเก่าก็ติดต่อกลับเข้ามาไม่ได้ มันมีแต่ความฟุ้งซ่าน ความคิดมาก การที่ยังคิดยังเพ้อถึงเขาอยู่ค่ะ แต่แค่ว่าพยายามหักห้ามตัวเอง คนที่คุณมีประเด็นด้วยจะเป็นชาวธาตุไฟแล้วก็ชาวธาตุน้ำซะส่วนใหญ่นะคะ คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีตุลลัคนาตุลกับเขาคนนั้นกันค่ะว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อกันแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ขอเริ่มที่ชาวราศีตุลก่อนนะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้นนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่7เหรียญ7เหรียญอ่ะจริงๆแล้วก็คือคุณนะอยากพูดคุยต่อคุณยังอยากมีการพูดคุยหรือว่าสานต่อในความสัมพันธ์นะ แต่ทีนี้เนี่ยตัวคุณเองอะรู้ดีว่าต่อให้คุยต่อไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่2เหรียญ2เหรียญมันคือความสัมพันธ์ที่วนลูปไปไปมาๆและการพูดคุยก็ไม่สม่ำเสมอ และอีกนัยยะหนึ่ง2เหรียญก็หมายความว่าคุณรู้ดีว่าเขามีตัวเลือกเขาไม่ได้มีแค่คุณแต่เขามีใครอีกคนหนึ่งอยู่ เพราะฉะนั้นความรู้สึกของชาวราศีตุลลัคนาตุลในตอนนี้คุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณต้องรีบหันหลังให้กับเขา คุณต้องรีบเดินหน้า move on แล้วก็อยากริเริ่มอยากมองหาสิ่งใหม่ๆ แสดงว่าในตอนนี้ชาวราศีตุลน่ะกำลังรู้สึกว่าฉันต้องรีบหาคนใหม่เข้ามา เพื่อที่จะทำให้ลืมเขาเพราะความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่มันเกิดสถานการณ์นี้เกิดขึ้น มันหลายต่อหลายครั้ง และมันก็รู้สึกว่าให้โอกาสกันมาตลอด แต่ในครั้งนี้เรามองว่าชาวราศีตุลเนี่ยรู้สึกว่าฉันต้องหันหลังให้จริงๆแล้ว แต่ยังไม่ได้เข้มแข็งมากพอที่จะพึ่งพาตัวเองได้ ยังอยากมองหาสิ่งใหม่เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวอยู่ไพ่ใต้ ไพ่ต่อมาขึ้นมาเป็นไพ่8ดาบ นั่นหมายความว่าคุณรู้สึกว่าคุณแก้ปัญหานี้ไม่ได้ คุณเปลี่ยนเขาไม่ได้ คุณเลยเลือกที่จะหันหลังให้กับเขาดีกว่า แต่ว่ามันเป็นการหันหลังในรูปแบบที่ก็ยังรักอยู่อะเพราะว่าขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Cups อะไรที่มันเป็นถ้วยอะมันหมายถึงความรู้สึกที่รู้สึกว่ายังคิดถึงยังรักอยู่ค่ะ และไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นไพ่ The Empress นั่นหมายความว่า คุณพยายามบอกตัวเองว่าเขามีตัวจริงแล้ว หรือว่าเขามีคนที่เขาอยากเลือกแล้วที่ไม่ใช่เรา คราวนี้เรามาดู energy ของเขานะคะ ว่าเขาเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีตุลลัคนาตุล ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Temperance Temperance คือความสัมพันธ์ที่ผูกพัน เขาก็ยังอยากคุยกับคุณอยู่ แต่ว่าพอขึ้นมาเป็นไพ่ Temperance มันเป็นการอยากคุยแบบใจเย็น หรือเรียกง่ายๆ คือคุยตามอารมณ์อะอยากมีเราไว้ แต่อยากคุยก็ต่อเมื่อต้องการที่จะคุยจริงๆ แล้วก็จะหายไปเมื่อรู้สึกว่ามีสิ่งอื่นที่ให้โฟกัสหรือน่าตื่นเต้นมากกว่า แต่ถามว่าต้องการตัดไหมก็ไม่ได้ต้องการตัดหรอก เพราะว่ามันมีความผูกพันในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างมาก และตัวเขาเองกับไพ่ The Devil ขอไพ่ขยาย The Devil นิดนึงค่ะ 5 ดาบ คือตัวเขาเองอ่ะเขารู้สึกว่า ชาวราศีตุลไม่เคยต่อต้านเขาเลย รวมถึงมันเป็นความผูกพัน ความยึดติด และถ้าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Devil อ่ะ คือบางคู่บางคนบางกรณีเนี่ย มันคือความลุ่มหลงก็ได้นะ มันคือตัดกันไม่ค่อยได้ มันไม่ใช่ว่าเขาจะทำใจได้นะ ถ้าหากว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลเดินออกไป หรือสถานการณ์สลับฝ่ายกันก็ได้นะคะ บางคน ก็คือเขาก็ยอมรับไม่ได้เหมือนกัน ถ้าหากว่าจะมีการเดินจากไป เขาก็ไม่พร้อมเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเขาจะพร้อม แล้วก็ไพ่ต่อมานะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่7ไม้เท้าอ่ะ7ไม้เท้าในที่นี้คือ แต่ถ้าถามว่าเขาจะทำอะไรไปมากกว่าการพยายามติดต่อไหม เรามองว่าก็คงไม่ เพราะว่าไพ่7ไม้เท้าในที่นี้คือ เขาเคยเป็นผู้ออกคำสั่งในความสัมพันธ์นี้มาตลอด แล้วมันเคยได้ผล คุณเคยยอมเขามาตลอด ความรู้สึกของเขา เขาก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาพยายามกลับไปคุย เดี๋ยวก็คงกลับมาได้เหมือนเดิม ไม่จำเป็นต้องปรับปรุงตัวหรือเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตัวเขาเองเขาคิดว่าเขาถือไพ่เหนือกว่าในความสัมพันธ์นี้ หรือเขาอาจจะมองว่าตัวชาวราศีตุลน่ะรักเขามากก็ได้นะ รักมากจนเขาสามารถทำแบบไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นเรามองว่าเขายังอยากยื้อ แต่ยื้อในวิธีการของเขาแบบไม่มีคำขอโทษ ในแบบฉบับของเขาค่ะ ไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นไพ่6ถ้วยก็คืออยากง้อแต่ง้อในรูปแบบที่ก็มีอีโก้ คราวนี้เรามาดูไพ่ปิดสรุปค่ะว่าในเดือนมิถุนายนความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลคนที่มีประเด็นจะเป็นอย่างไรต่อไป ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Empress The Empress คือไพ่แห่งความเป็นแม่เป็นภรรยาและความอุดมสมบูรณ์ แต่ว่าไพ่ The Empress ขึ้นมาคู่กับไพ่9ถ้วย ไพ่9ถ้วยมันบ่งบอกถึงคนโสดหรือการที่สามารถอยู่กับตัวเองได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลลัคนาตุลในเดือนมิถุนายนคุณจะกลับมาเคารพตัวเองอีกครั้ง คุณจะกลับมารักตัวเองเป็น คุณจะทำทุกอย่างเพื่อตัวเองมากขึ้น และเท่าที่ดูแล้วถึงแม้ว่า เรามองว่าคุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแหละ แต่พอขึ้นมาเป็นไพ่ Justice ในตำแหน่งไพ่ใบกลางในที่นี้ก็หมายความว่าคุณกำลังมองหาเป้าหมายครั้งใหม่ ที่มันถูกต้อง และยุติธรรมกับตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นเรามองว่าคุณจะเริ่มมองออกว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่นั้นมันไม่ยุติธรรม แต่ถ้าถามว่าลืมเขาได้หมดทั้งใจไหมก็ยัง แต่แค่ว่าเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้แล้วในช่วงเดือนมิถุนายน แล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนที่ดีเข้ามาด้วย จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสามารถลบเลือนสิ่งเก่าๆออกไปได้บ้างค่ะ ไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นไพ่ The Tower มันเป็นความสัมพันธ์ที่จบเร็วและเริ่มต้นเร็วค่ะ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนช่วงนี้มันเร็วไปหมด คนที่จะเดินจากไปหรืออยู่ดีๆเราก็อาจจะไปตัดใจจากเขาได้ แล้วก็อยู่ดีๆก็จะมีคนใหม่เข้ามาค่ะ คราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรชาวราศีตุลลัคนาตุลบ้าง สิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ไพ่ใบแรกไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่คู่ ไพ่ control แล้วก็ไพ่เสน่ห์ ไพ่บอกว่าให้คุณลองนึกย้อนดูนะ ถ้าเขาคือคู่ของคุณจริงๆ ถ้าเขาคือคนของคุณจริงๆ ทุกอย่างมันจะง่ายกว่านี้ มันจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ ถูกกดดันหรือถูกกดอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ความสัมพันธ์นี้ไพ่บอกว่าคุณต้องมานั่งทบทวนว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นการที่เราคิดไปเองว่าเขาคือคู่ แล้วเราแค่หลงเขา หรือจริงๆคุณแค่พยายามจะเป็นคู่ของเขากันแน่ เพราะไพ่บอกว่าถ้าเป็นคู่จริงๆ ทุกอย่างต้องศีลเสมอกัน ถ้าเขาเข้ามาเพียงแค่ว่า ต้องการอะไรบางอย่างจากเรา อย่างเช่นบางคนต้องการแค่เรื่องของร่างกายหรือผลประโยชน์ ไพ่บอกว่าให้คุณรู้ไว้เลยนั่นไม่ใช่คู่แท้ นั่นไม่ใช่รักที่แท้จริง เพราะฉะนั้นหันกลับมารักตัวเองในช่วงหลังจากนี้ ถ้าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ทำเพื่อตัวเองนะคะ ในช่วงหลังจากนี้ และไพ่ใต้สำรับไพ่บอกว่าคุณเป็นคนเก่งอะหาเงินเองก็ได้ทำทุกอย่างได้เพื่อตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเสียเวลากับคนที่เขาไม่ได้เห็นค่านะคะ เพราะฉะนั้นพิจารณาดูให้ดีว่าความสัมพันธ์นี้มันคุ้มที่จะทุ่มเทไหม ถ้าพิจารณาแล้วแล้วรู้สึกว่ามันคุ้มนี่คือรักแท้ของฉันไปต่อได้ แต่ถ้าหากว่าพิจารณาแล้วรู้สึกว่า เอ้ย ที่ผ่านมามันไม่ใช่ความรักนี่ มันเป็นแค่ความหลง มันเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกเอาเปรียบ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาเพียงแค่ฉาบฉวยหรือฉวยโอกาส นั่นคือต้องตัดสินใจเลือกที่จะรักตัวเองแล้วนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลประจำเดือนมิถุนายน 2568 สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ